สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ วันนี้ชวนมาทำอาหารเมนูมะกะโรนีค่ะ มีผักสมุนไพรหลายอย่าง เมนูมะกะโรนีขี้เมาทะเลค่ะ ก่อนอื่นก็นำมะกะโรนีไปต้มนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ พอสุกก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำ แล้วก็คลุกด้วยน้ำมันเล็กน้อยนะคะ พักเอาไว้ค่ะ เตรียมเครื่องผัดขี้เมานะคะ ก็จะมีพริกไทยอ่อน กระชาย ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอร้อนก็ใส่กระเทียม พริกสับ ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่หนวดปลาหมึก หอยลาย ผัดอย่างรวดเร็วจะเริ่มสุกนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อให้สีสวยๆค่ะ พอผัดให้เข้ากันก็ใส่ผักสมุนไพรนะคะ เครื่องผัดขี้เมาก็จะมีกระชายซอย พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าแดงแบบหั่นแฉลบนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ ผัดเร็วๆให้เข้ากัน แล้วก็ใส่มะกะโรนีต้มที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ใบกะเพราอีกเล็กน้อยปิดท้ายค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ใบกะเพราสลดนะคะ แล้วก็ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ เมนูมะกะโรนีขี้เมาทะเลนะคะ อาหารเมนูมะกะโรนีที่ผสมผสานเป็นอาหารไทยแบบจัดจ้านนะคะ อุดมไปด้วยผักสมุนไพรค่ะ เนื้อสัตว์ทะเลวันนี้เราใช้ทั้งหนวดปลาหมึกแล้วก็หอยลายเลยนะคะ สูตรนี้รับรองได้ว่าอร่อยแน่นอนค่ะ มาลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้านทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ